สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ คนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็ไปตามต่อนะคะ สูตรที่เข้านะคะ แล้วก็ สูตรที่หลุดนะคะ สูตรที่เข้างวดที่ผ่านมานะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ หลักหน่วยบนมี สองสูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่ ลงงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะก็เป็นงวดที่สองนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ จะมีทั้งหมด สองสูตรนะคะ งวดที่ผ่านมา เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะคะ ลงงวดวันที่หนึ่งสิงหาเหมือนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สถิตินะคะ ย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกหกเก้าศูนย์นะคะ เลขเด่นนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะ เข้าที่ศูนย์ เลขเด่นนะคะสามสี่ห้า เข้าที่สามนะคะ เลขเด่นนะคะสี่ห้าหกนะคะ เข้าที่สี่ เลขเด่นนะคะสามสี่ห้านะคะ เข้าที่สาม เลขเด่นนะคะสี่ห้าหกนะคะ เข้าที่หก เลขเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่งสองนะคะ เข้าที่หนึ่ง ส่วนงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ วิธีการคำนวณใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสน หลักสิบ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยคูณสองนะคะ แล้วก็บวกสองคงที่ สี่นะคะ หลักแสน บวก สี่หลักสิบ บวกแปดคูณสองได้สิบหก บวกสองคงที่นะคะสี่บวก สี่เป็นแปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ หกนะคะหกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้ แปดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้หกเจ็ดแปดนะคะ หลักหน่วย ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ สถิติย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก ห้าเก้าแปด นะคะ เลขเด่น หกเจ็ดแปด นะคะ เข้าที่แปด เลขเด่นนะคะ หกเจ็ดแปด เข้าที่หกนะคะ เลขเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง เข้าที่ศูนย์ เลขเด่นนะคะ สองสามสี่ เข้าที่สาม เลขเด่นนะคะ สองสามสี่ เข้าที่สี่นะคะ เลขเด่นนะคะ หนึ่งสองสามนะคะ เข้าที่สามนะคะ เลขเด่นนะคะ หกเจ็ดแปด เข้าที่หกนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะคะ ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะ เลขออก ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ ส่วนงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ สองห้าหกเจ็ด วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะคะ หลักร้อยคูณสอง แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยคูณสอง บวกสองคงที่นะคะ หลักหมื่นนะคะ ศูนย์ บวกหลักร้อยคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกหลักสิบนะคะ ศูนย์ บวกแปดคูณสองนะคะ ได้ สิบหก บวกสองคงที่นะคะ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ แล้วก็บวกหก บวกสองนะคะ ได้แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ สูตรนี้นะคะ ได้แปด เก้า ศูนย์นะคะ สูตรที่สอง วิธีการคำนวณก็ตามนี้เลยนะคะ สูตรที่สองนะคะ ได้แปดเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้หกเจ็ดแปดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้แปดเก้าศูนย์นะคะ สูตรที่สองนะคะ ได้หกเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมานะคะ สองสูตรนี้นะคะ ชนกันที่ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ มีคลิปย้อนหลังให้ดู ส่วนงวดนี้นะคะ ชนตัวเดียวคือแปดนะคะ จะมาหรือไม่เนาะ แล้วก็ต่อกันด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบ สูตรที่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ส่วนเลขเด่นล่างนะคะ หรือว่าหลักสิบล่างเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ หลุด มีเข้าเพียงแค่สามสูตร สูตรที่ได้หกเจ็ดแปดนะคะ นอกนั้นคือหลุดหมดนะคะ สูตรล่างเนาะ ส่วนบนนะคะ บนจะเข้าเข้าเยอะสุดนะคะ หลักสิบสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ เป็นสูตรเก่า สถิตินะคะ เดินตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออกสามเก้าห้านะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนะคะสิบเอ็ดงวด งวดที่ ผ่านมานะคะ งวดวันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งสิงหานะคะ เข้าที่สี่นะคะ สูตรนี้นะคะ หลักสิบ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ แล้วก็มีสูตรที่หลุด สูตรที่ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นสูตรเก่า อันนี้แอดจะให้ดูสูตรที่เข้าก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตร ลงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองนะคะ เป็นเลขเด่นสี่ตัวได้สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เข้าที่สี่สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้ ลงงวดนี้เป็นงวดที่ สามนะคะ งวดต่อไปงวดวันที่สิบหกก็เป็นงวดที่สี่นะคะ งวดที่ผ่านมาได้สอง สาม สี่นะคะ เข้าที่สี่เนาะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้ลงงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นงวดที่ เป็นงวดที่สองงวด เป็นงวดที่สองนะคะ สูตรนี้นะคะก็เข้าที่ สี่นะคะ คลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นคลิปหลักสิบ หลักสิบบนนะคะ ก็ยังมีอีก สองสาม สูตรนะคะ หลักสิบบน ที่เข้าได้สองได้สองสามสี่นะคะ แล้วก็สามสี่ห้านะคะ พอดีแอดหาใบไม่เจอคลิปนี้เนาะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ สองห้าหกเจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะได้แปด ใบเมื่อกี้แอดลำดับผิดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้หกเจ็ดแปดนะคะ ส่วนสูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์นะคะ คลิปนี้นะคะ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะคะ ได้หกเจ็ดแปด สูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์นะคะ เลขก็จะชนกันที่แปดนะคะ คลิปหน้าก็เป็นคลิปหลักสิบบนนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ